ในคดีแพ่งนะครับหนึ่งในศาลที่โจทก์จะสามารถเลือกฟ้องได้ในคดีแพ่งตามมาตรา 4 อนุมาตรา 1 คือศาลที่มูลคดีเกิดครับประเด็นก็คือมูลคดีเนี่ยที่เกิดขึ้นหมายความว่าอย่างไรครับ episode นี้จะมีคำตอบพร้อมเอา 2 คำพิพากษาฎีกาเก่ามีความใกล้เคียงกันแต่ว่าให้ผลเนี่ยที่แตกต่างกันด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ จากหลักการนะครับของมาตรา 4 อนุมาตรา 1 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งถ้าจะเสนอคดีต่อศาลในรูปแบบของคำฟ้องนั้นโจทก์จะต้องไปฟ้องคดีต่อศาลไหนครับคำตอบก็คือมาตรา 4 อนุมาตรา 1 เนี่ยบัญญัติว่าโจทก์ก็จะสามารถเลือกฟ้องศาลที่มูลคดีเกิดนะครับหรือศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาได้ในส่วนของศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนานะครับเราเคยได้พูดในประเด็นเบื้องต้นแล้วนะครับใน episode ตรงนี้ไปดูย้อนหลังกันได้ สำหรับ episode นี้ครับเราจะมาเน้นในส่วนของคำว่าศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นครับศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นหมายความว่าอะไรครับมูลคดีเนี่ยก็หมายความว่าเหตุนะครับอันเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ์อันจะทำให้โจทก์นั้นเกิดอำนาจฟ้องครับเราก็จะต้องไปดูว่าเหตุนั้นๆเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณใดทีนี้เนี่ยมูลเหตุในการฟ้องคดีต่อศาลนะครับโดยหลักมันก็จะมีอยู่2มูลแบบง่ายๆ basic ก็คือมูลละเมิดแล้วก็มูลสัญญานะครับจริงๆก็อาจจะมีอันอื่นเล็กๆน้อยๆอีกนะครับแต่เราพูดตัวหลักๆก่อนคือถ้าเป็นการฟ้องมูลละเมิดอันนี้ง่ายๆเลยครับเหตุละเมิดเกิดขึ้นที่ไหนนั่นแหละครับเราเรียกว่ามูลคดีเกิดที่นั่นเราก็จะต้องเลือกฟ้องที่ศาลที่เหตุละเมิดนั้นเกิดขึ้นสำหรับในมูลของสัญญานะครับจริงๆวิธีการดูเนี่ยก็คล้ายกันครับคือดูว่าสัญญาเกิดขึ้นที่ไหนนั่นแหละครับเราก็จะเรียกว่าเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นสัญญาเกิดได้อย่างไรครับเราก็เอาหลักจากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับที่เราแม่นยำกันมาแล้วเนี่ยเอามาจับได้นะครับสัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อคำเสนอคำสนองถูกต้องตรงกันนั่นเองถ้าเป็นการทำสัญญาโดยบุคคลที่อยู่เฉพาะหน้าอันเนี้ยเราอยู่ในกรุงเทพนะครับคนนึงบอกฉันขายปากกาให้เธออีกคนนึงบอกว่าโอเคฉันซื้อปากกาแท่งนี้สัญญาก็เกิดที่กรุงเทพมหานครง่ายๆใช่ไหมครับส่วนถ้าเป็นสัญญาที่เกิดกับบุคคลที่มิได้อยู่เฉพาะหน้าครับก็คืออยู่ห่างกันโดยระยะทางสมมุติว่าคนส่งคำเสนอเนี่ยอยู่จังหวัดกรุงเทพนะครับมีการส่งคำเสนอซื้อขายปากกากันไปที่จังหวัดเชียงใหม่ผู้สนองนะครับได้รับคำเสนอและเรียบร้อยที่จังหวัดเชียงใหม่ทีนี้ถ้าสมมติว่าผู้สนองเนี่ยต้องการที่จะซื้อปากกาแท่งนี้เขาก็จะส่งคำสนองกลับมาให้กับผู้ขายนะครับที่อยู่ที่กรุงเทพมหานครแบบนี้แปลว่าสัญญาเกิดขึ้นที่ไหนครับสัญญาก็จะต้องเกิดขึ้นณที่ที่คำสนองมาถึงผู้เสนอใช่ไหมครับนั่นก็คือที่กรุงเทพมหานครไม่ใช่เชียงใหม่เพราะอะไรก็หลักเดิมครับเพราะว่าสถานที่ที่สัญญาเกิดขึ้นนั้นคือกรุงเทพมหานครนั่นเอง สิ่งที่เราจะโดนหลอกก็คือเมื่อเราได้ความแล้วนะครับว่าสัญญาเกิดขึ้นที่ใดนั่นแหละเราเรียกว่าเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นครับ ถามว่าพอเราได้หลักแบบนี้แล้วเนี่ยข้อสอบจะหลอกเรายังไงครับข้อสอบก็อาจจะหลอกเราว่าเฮ้ยตัวภูมิลำเนานะครับสถานที่ที่ผู้สนองอยู่เนี่ยครับโดยหลักก็จะไม่ใช่สถานที่ที่มูลคดีเกิดครับเพราะสัญญามันจะเกิดขึ้นเมื่อคำสนองมาถึงผู้เสนอแปลว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยคือสถานที่ที่สัญญาเกิดขึ้นแล้วนะครับแต่สถานที่ที่ทำคำสนองก็คือสถานที่ที่ผู้สนองอยู่เนี่ยไม่ใช่สถานที่ที่มูลคดีเกิดนะครับนี่คือประการแรกที่ข้อสอบอาจจะเอามาหลอกได้ประการที่2ครับก็คือสถานที่ที่มีการส่งมอบทรัพย์การส่งมอบทรัพย์เนี่ยเอาโดยหลักไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเกิดของสัญญาถูกไหมเพราะปกติแล้วสัญญาก็จะเกิดขึ้นเมื่อเสนอสนองถูกต้องตรงกันนะครับดังนี้เมื่อเสนอสนองถูกต้องตรงกันแล้วสัญญาเกิดขึ้นครับการส่งมอบทรัพย์ส่งมอบสินค้าอะไรต่างๆมันคือเรื่องหลังจากนั้นนะครับไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดสัญญาเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วสถานที่ที่มีการส่งมอบสินค้าหรือทรัพย์สินก็จะไม่ใช่สถานที่ที่มูลคดีเกิดนะครับระวัง2เรื่องนี้ที่ข้อสอบจะเอามาหลอกได้กรณีที่อาจจะซับซ้อนยุ่งยากขึ้นมาหน่อยนะครับคือกรณีที่ไม่มีคำสนองครับสัญญาบางทีเนี่ยอาจจะไม่มีการสนองโดยชัดแจ้งครับแต่หลักการของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 361 เนี่ยบางทีสัญญาอาจจะเกิดขึ้นครับแม้ว่าไม่มีคำสนองนะครับแต่ถ้ามีพฤติการหรือมีประเพณีอะไรระหว่างคู่สัญญาเนี่ยเมื่อมีพฤติการนั้นเกิดขึ้นนะครับมีประเพณีระหว่างคู่สัญญาเกิดขึ้นแล้ว อาจจะถือได้ว่าสัญญาเกิดขึ้นได้ครับยกตัวอย่างเช่น ผมเนี่ยนะครับทำการขายข้าว สมมติขายข้าวอยู่กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าผู้ซื้อเนี่ยอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ ผมส่งคำเสนอไปแล้วว่าต้องการขายข้าวครับทีนี้ผู้สนองเนี่ยเขาก็ยังไม่ตอบกลับมาสักทีนะไม่พูดสักทีว่าจะซื้อผมก็เลยอ่ะเขาไม่ตอบสักทีงั้นไปส่งข้าวที่จังหวัดนครราชสีมาทำการส่งข้าวเรียบร้อยแล้วนะแม้เขาจะยังไม่สนองก็ตาม ปรากฏว่าเขาก็มารับสินค้าที่จังหวัดนครราชสีมา แล้วก็ใช้ข้าวเนี่ยครับในการดำเนินธุรกิจอะไรของผู้สนองตามปกติทำกันอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนไม่ได้บอกชัดนะว่าฉันจะซื้อข้าวแต่ก็มีการรับข้าวที่จังหวัดนครราชสีมาตลอดเวลาแบบนี้ครับเราจะถือว่าสถานที่ที่มีการส่งมอบทรัพย์นั้นเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นได้นะครับแม้ว่าโดยหลักสัญญาเสนอสนองจะต้องชัดแจ้งถูกต้องตรงกันใช่ไหมครับแต่ก็มีหลักของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 361 ที่ว่าสัญญาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นกรณีที่มีการสนองชัดแจ้งก็ได้แต่อาจจะเป็นกรณีมีพฤติการตามประเพณีระหว่างคู่สัญญาแบบนี้ครับเราก็ถือพฤติการที่มีการรับสินค้าตัวนี้ที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นได้ครับ ต่อมาเรามาดู2คำพิพากษาฎีกาครับที่มีความใกล้เคียงกันที่อาจจะต้องจำไว้เป็นพิเศษนิดนึงครับเราไปดูคำพิพากษาฎีกาแรกก่อนคือคำพิพากษาฎีกานี้ครับ เรื่องของคำพิพากษาฎีกานี้นะครับสมมติว่านาย A ต้องการที่จะมาขอใช้บริการในการขอให้มีการเปิดสัญญาณเกี่ยวกับระบบวิทยุหรือโทรศัพท์ของเขาเนี่ยทีนี้นาย A ครับก็ทำการเดินทางไปที่สำนักงานสาขาครับ A ก็บอกสำนักงานสาขาว่าฉันจะใช้บริการนะครับไอตัวคลื่นอะไรต่างๆเหล่านี้ช่วยเปิดให้ฉันหน่อยได้ไหมทีนี้นะครับในทางปฏิบัติเนี่ยตัวสาขาเขาก็ไม่ได้มีอำนาจในการอยู่ดีๆไปเปิดสัญญาณครับตัวสาขาเนี่ยก็จะต้องส่งเรื่องไปให้สำนักงานใหญ่ปรากฏว่าสำนักงานใหญ่เห็นปุ๊บโอเค มีการเปิดสัญญาณเกิดขึ้น สุดท้ายครับถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยระหว่างคู่สัญญาตรงนี้เนี่ยเราจะถือว่าสำนักงานใหญ่เป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดแห่งหนึ่งเนี่ยได้หรือไม่ คำตอบก็คือได้นะครับมาจากหลักประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เมื่อกี้เลยตามมาตรา 361 ครับแม้จะไม่ได้มีการสนองอะไรชัดเจนก็ตามแต่เมื่อสำนักงานใหญ่นั้นมีการเปิดให้บริการสัญญาแล้วเรียบร้อยเหมือนเป็นการอนุมัติแล้วครับพฤติการของสำนักงานใหญ่ตรงนี้เนี่ยแหละที่แสดงให้เห็นว่าเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดแห่งหนึ่งด้วยดังนี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามีคดีความเกิดขึ้นนะครับก็สามารถฟ้องต่อศาลนะครับที่สำนักงานใหญ่เนี้ยตั้งอยู่ได้ อีกคำพิพากษาฎีกาหนึ่งนะครับที่มีความใกล้เคียงกันแต่ผลแตกต่างกันนะครับคือคำพิพากษาฎีกานี้ครับ เกี่ยวกับสัญญาเปิดบัตรเครดิตสำหรับคำพิพากษาฎีกานี้นะครับเขาไม่ถือว่าสถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ที่อนุมัติการเปิดบัตรเครดิตนั้นเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดครับก็ต้องจำไว้เป็นพิเศษครับว่าสำหรับสัญญาการเปิดบัตรเครดิตตรงนี้นะครับศาลฎีกาตามแนวล่าสุดเนี่ยนะเมื่อตั้งแต่สมัยปีพุทธศักราช 2540 กว่าๆแล้วเนี่ยนะครับเขาถือว่าสถานที่ที่จำเลยเนี่ยนะครับมาขอเปิดใช้บริการการเปิดบัตรเครดิตแล้วก็มีการมารับบัตรเครดิตในท้ายที่สุดเนี่ยถือว่าเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดไม่ใช่สถานที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ที่มีการอนุมัติการเปิดบัตรเครดิตโดยศาลฎีกานะครับมองว่าการอนุมัติการเปิดบัตรเครดิตตรงนี้ครับมันเป็นแค่ขั้นตอนหรือแบบพิธีการนะครับที่ทำระหว่างสำนักงานใหญ่กับสาขาเท่านั้นครับแต่จุดสำคัญจริงๆเนี่ยคือขั้นตอนที่ตัวผู้มาขอใช้บริการเนี่ยเข้ามารับบัตรเครดิตนะครับเพราะว่ามันเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่พอเขารับบัตรปุ๊บเขาก็จะสามารถใช้บัตรเครดิตเนี่ยนะครับในการชำระค่าสินค้าและค่าบริการได้ศาลเล็งเห็นว่าตรงนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายจึงถือว่าสถานที่ที่มีการรับบัตรเครดิตตรงนี้ครับเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้น episode นี้นะครับเราก็เอาประเด็นในส่วนของมูลคดีเกิดเนี่ยพร้อมกับ2คำพิพากษาฎีกาเก่าๆนะครับแต่เก่าอยู่นะครับที่อาจจะเหมือนแตกต่างกันนะครับทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับประเภทของสัญญาที่เกิดขึ้นด้วยจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของมูลคดีครับมีหลายคำพิพากษาฎีกามากที่จะมีข้อเท็จจริงเฉพาะแล้วเราก็ต้องศึกษาถึงผลเนี่ยเฉพาะอีกเช่นเดียวกันนะว่าคำว่ามูลคดีเกิดในแต่ละเคสเนี่ยนะครับศาลมองว่าสถานที่ใดบ้างเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดขึ้นบางสัญญาเนี่ยอาจจะมีสถานที่ที่มูลคดีเกิดเนี่ยมากกว่า1สถานที่ก็เป็นได้นะครับก็ฝากติดตามรายการโอมลอคอกฎหมายด้วยนะครับทุกๆวันจันทร์เวลา 5 โมงเย็นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ